โย ไม่ อู้มันนวล มอดเดดไม้ในเด็ก ไปเลยละโหไปเลยละโห
ขอเชิญพี่น้องเข้ามาในบริเวณศาลานะคะ เพื่อเราจะได้ร่วมสวดภาวนาและร่วมบูชามิสซาค่ะ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนเชิญเสด็จมาพระจิตเจ้าข้าเชิญมาเสด็จในดวงใจสัพพบุรุษและทรงดานให้ร้อนด้วยความรักของพระองค์โปรดประทานพระจิตของพระองค์และสรรพสิ่งจงอบัติขึ้นมาแล้วพระองค์จะระลึกมีแผ่นดินขึ้นใหม่ข้าแต่พระเป็นเจ้าพระองค์สอนใจสูตรด้วยความสว่างของพระจิตโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซาบซึ้งในความเที่ยงธรรมโดยพระจิตนั้นและโปรดให้รับความบรรเทาจากพระองค์ท่านเสมอเดชะพระคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายอาเมนข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดินข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้าทรงมาเกิดจากพระนางมารีกุมาจารีทรงรับทรมานสมัยปอนปิลาตปีลาตทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้เสด็จสู่แดนมรณะวันที่สามทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายเสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพแล้วจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตายข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้าพระศาสดาจากศักดิ์สิทธิ์สากลความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์การอภัยบาปการกลับคืนชีพของร่างกายและชีวิตนิรันดรอาเมนข้าแต่พระบิดาเมื่อพระสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปลี่ยนด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อ
ใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปลี่ยนด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปลี่ยนด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
เพราะบาปเรียกร้องการลงโทษและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบาปทำเคืองพระทัยพระองค์ผู้ทรงความดีและทรงสมควรได้รับความรักจากมนุษย์ทั้งมวลเดชะพระทานช่วยข้าพเจ้าตั้งใจแน่ๆว่าจะไม่กระทำบาปอีกเลยจะหลีกหนีโอกาสบาปและจะพยายามใช้โทษบาปโปรดทรงพระกรุณาอภัยบาปแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอาเมน
จากที่ข้าดูกระหม่อม ข้ายกมือกราบเจ้า เจ้าดูถวายเครื่องบูชา ขอองค์เจ้าพระคุณโปรดกรุณฟังคำข้า โปรดสดับรับภาวนา ที่ข้าทูลแด่ พระองค์ ขอให้คำภาวนา จากจิตข้าดูเครื่องหอ ข้ายกมือกราบเจ้า เจ้าถวายเครื่องจำนง โปรดรักษา ตรงที่ปากข้า อย่า มาเมิน ขอให้คำภาวนา จากจิตข้าดุจเครื่องหอม ข้ายกมือกราบเจ้า เจ้า ถวายเครื่องบูชา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ในเช้าวันนี้พวกเรามาที่สุสานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อร่วมจิตร่วมใจกันโมทนาขอบพระคุณพระเป็นเจ้า และภาวนาอุทิศ ให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับของพวกเรา ซึ่งในครั้งหนึ่ง ท่านเหล่านั้น อยู่กับพวกเราใช้ชีวิตกับพวกเราในที่นี้ทำคุณงามความดีก็คงจะไม่น้อย และในขณะเดียวกันก็คงจะมีความผิดพลาดตามภาษามนุษย์ดังนั้นในวันนี้เรามาเพื่อร่วมจิตร่วมใจกัน
ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมนหนังสือเพลงหน้าสี่ห้า พระเจ้า ทรงเมตตาเธอ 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 พระเจ้า ทรงเมตตา กรุณา ปานีเธอ พระคริสต์ทรงเมตตาเธอ ทรงเมตตาเธอ ทรงเมตตาเธอ พระคริสต์ทรงเมตตา กรุณา ปา พระเจ้าทรงเมตตาเถิด ทรงเมตตาเถิด ทรงเมตตาเถิด พระเจ้าทรงเมตตา กรุณา พานีเถิด
ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพและพระทัยเมตตา ขอให้พระโลหิตของพระคริสตเจ้าในบูชานี้ชำระบรรดาสัตบุรุษผู้ล่วงลับให้พ้นบาป พระองค์โปรดให้น้ำแห่งศีลล้างบาปชำระเขาให้บริสุทธิ์แล้ว ขอทรงพระกรุณาชำระเขาให้บริสุทธิ์ต่อไป ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้า ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์ท่านคือความรอดพ้นของโลก พระองค์ท่านคือชีวิตของมวลมนุษย์ และการกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตาย อาศัยพระบารมีเทพนิกรพากันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพ ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ สาธุการแด่พระเจ้าสูงสุด โฮสนา นาสวรรค์โฮสนา นาแผ่นดิน
เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชหลุยส์จำเนียนและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้านี้ไปเฝ้าพระบารมี เมื่อรับศีลล้างบาปเขาได้ตายเหมือนพระคริสตเจ้าแล้ว โปรดให้เขากลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ท่านด้วย โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟภัสดาของพระนาง บรรดาพระสาวกบุญญราศีมรณสักขีชาวไทย และนักบุญทุกท่าน ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ในการรับศีลนะครับเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้ขอให้สงวนไว้สำหรับคริสตชนที่เตรียมตัวอย่างดีแล้วเท่านั้น
หนังสือเพลงห้าสี่หนึ่งสอง
พระกายคริสตเจ้า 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 พระกายคริสตเจ้า
เมื่อทะเลจะมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดังคลื่นและลมซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันภักดี แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแอ ละอา จงฟื้นคืนสู่ความภักดีแส
ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระบุตรทรงบูชาองค์เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย และทรงกลับคืนชีพอย่างรุ่งโรจน์ ขอกราบวอนขอพระองค์สำหรับผู้ล่วงลับ ซึ่งทรงชำระให้บริสุทธิ์ในธรรมล้ำลึกแห่งปัสกาแล้ว จะได้ ขอให้เขาได้รับเกียรติกลับคืนชีพอย่างรุ่งโรจน์ในภายหน้าด้วย ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิสซาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระองค์ทรงพักผ่อนอยู่ในพระคูหาเป็นเวลาสามวันนั้น ได้ทรงทำให้หลุมศพของบรรดาผู้ที่เชื่อถึงพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ไป โดยให้หลุมศพที่ใช้ฝังศพนี้ เพิ่มความหวังว่าผู้ล่วงลับจะกลับคืนชีพอีกด้วย ขอทรงพระกรุณาโปรดให้ข้ารับใช้ของพระองค์ได้หลับพักผ่อนอย่างสงบในหลุมนี้ จนกว่าพระองค์ผู้บันดาลให้มนุษย์กลับคืนชีพและเป็นองค์แห่งชีวิต จะทรงปลุกให้เขากลับคืนชีพ ให้เขาเห็นแสงสว่างนิรันดรในสวรรค์เฉพาะพระพักตร์พระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน หัวใจข้าร้องเรียกหาพระเจ้า ตนตรงมองเศร้าด้วยความระทม อารมณ์หวั่นไหวด้วยใจเป็นทุกข์ เพราะบาปที่ทำที่ทำให้ช้ำพระทัย วิญญาณข้าทรงต้องรับทันโทษ วอนองค์ทรงโปรดยับยั้งพระทัย วิญญาณไม่ทรงได้แก่อภัย เพราะบาปที่ทำมากล้นจนหมดอาลัย อากระนั้นข้ามีความไว้ใจ ในองค์ทรงชัยทรงพระนามว่าบิดาทรงโปรด อภัยบาปโทษที่ผิดแล้วมา อาญาที่มีมากเกินทนไหว ฉันกำโทษทางสำนึกตนพึ่งพระองค์ อากระนั้นข้ามีความไว้ใจ ในองค์ทรงชัยทรงพระนามว่าบิดา เข้ามากราบวิงวอนพระองค์ ในพระเมตตาข้าขอทรงโปรด อภัยบาปโทษที่ผิดแล้วมา อาญาที่มีมากเกินทนไหว ฉันนำโทษทางสำนึกตนพึ่ พระองค์ จากลุ่มซึ้งระลึกถึงพระเดชา ฝุ่นน้ำตาภาวนา พระองค์ ขอพระองค์ได้สงสารวิญญาณเธอ หากพระองค์ทรงฉันผิดในจิตใจ ใครที่ไหนหลุดพ้นได้สมประสงค์ ขอพระองค์ได้สงสารวิญญาณเธอ แต่พระองค์ทรงเมตตามหาศาล ได้โปรดเราวิญญาณอันลุ่มหลง ขอพระองค์ได้สงสารวิญญาณเธอ ข้าพระเจ้าขอไว้ใจพระวาจา ที่พระองค์ทรงสัญญา เมื่อพระพักตร์เรา ที่เข้ามาน้อมเกล้า ขอฝ่ามือพระผู้ทน เปิดใจ ใจของข้ารู้แจ้งโปรดได้สำแดงด้วยแรงรักที่อาวรณ์ ข้านี้ที่เข้ามาพระวร โปรดประทานพระพรอวยพรแด่ใจของข้า นี่ภาวนา พระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงสารวิญญาณเธอ หากพระองค์ทรงฉันผิดในจิตใจ ใครที่ไหนหลุดโทษได้ สมประสงค์ ขอพระองค์ได้ทรงสารวิญญาณเธอ แต่พระองค์ทรงเมตตามหาศาล ได้โปรดเราวิญญาณอันลุ่มหลง ขอพระองค์ได้ทรงสารวิญญาณเธอ
ค่ะกับพิธีทางมิสซาทางพิธีการของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอโอกาส ขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเนาะกับ วันนี้กับอุ่นนาฟ้าข้างนะคะเนาะวันนี้กับ ทางท่าน นายกนะคะอบตสามารถนะคะเพิ่นได้เอาน้ำแข็งนะคะแล้วก็ไอติมนะคะมาให้ลูกหลานของเราได้ทานกันนะคะอยู่ที่ โฮมพ่อนะคะเนาะเพราะฉะนั้นกับท่านไหนที่ต้องการนะคะน้ำแข็งนะคะเรียกว่าเด็กๆนะคะอยากจะทานไอติมก่อนก็เชิญได้นะคะเนาะค่ะตอนนี้กับผู้ใดมีกับข่าวแซ่บๆเนาะค่ะเนาะกับ อยากให้คุณพ่อหรือว่าแขกผู้มีเกียรติได้ชิมนำนะคะกับคนละเล็กคนละน้อยนะคะเนาะใส่ถ้วยมานะคะขึ้นโต๊ะของคุณพ่อนะคะจะได้ทานน้ำกันนะคะทั่วถึงกันนะคะในมื้อนี้นะคะเนาะซึ่งตอนนี้กับหลายแล้วค่ะเกือบเต็มแล้วค่ะ กับพอดีทางท่าน รองนะคะท่านรองนายกอบตสามารถนะคะทั้งสองแล้วก็ท่านเลขาวันนี้ก็ได้มาร่วมงานน้ำเฮานำนะคะขอขอบคุณนะคะแล้วก็ ท่านผอนะคะกิติศักดิ์สุวรรณแดงนะคะกับหลังจากเราหลอกแล้วแล้วแล้วก็ขอเชิญนะคะทานข้าวน้ำกันนะคะอยู่ที่ศาลานะคะเดี๋ยวท่านพี่เล็กด้วยนะคะ ค่ะกับตอนนี้ก็ตามสะดวกนะคะเนาะกับตามอัธยาศัยนะคะอย่าลืมนะคะผู้ใดมีกับข้าวแซ่บๆนะคะอยากให้คุณพ่อและแขกนะคะได้รับประทานน้ำกันทั่วถึงกันกระเชิญนะคะคนละเล็กคนละน้อยค่ะขอขอบคุณค่ะ
นะครับ ลาบซีนเออมีแต่ครับ อันนี้เขาบอกว่าเข่ายังก็อันนี้เขียวๆนี่นะ เข่ายังพวกนี้ เข่าเมาว่ะ ข้าวผัดก็มีเลือดแปลงก็มีนะครับยำอีสังนี่ แล้วก็ต้มอีสังโอ้ ได้แค่ซองบาทนี้จักสิกินยังก่อน เอาขอบคุณทุกท่านทุกทุกคนเลย ลาบเทาลาบเทา ลาบเทานี่ของใครเนาะ ลาบปะตองฮะ ของเชฟยงบ่ อ่าหมอลำมาสั่น ก็หมอลำอย่างนอกบ่
อันนี้น้องควายนะ ก็กินเป็นอยู่วะ ชอบชอบชอบแบบเป็นน้องๆเลยนะ โอ้น้องเมียบ่มีค่ะ โอ้แบ่งแบ่ง
วิทยาศาสตร์สติผมเป็นนักสติ สติ สติจะทำสติเยอะ เชิญผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตนะครับนั่งรวมกันเลยนะครับ